เตี๋ยวหมูตุ๋นค่ะ มีแต่หมู ไม่มีลูกชิ้นค่ะ ไม่ได้ซื้อลูกชิ้นไว้ อู้ใส่ผักเยอะๆ พริกป่นค่ะ ช้อนหายไปไหน อยู่ดีๆก็มืดไป ทำไมงั้นอ่ะ พริกส้มค่ะ แล้วก็กระเทียมค่ะ ใส่เยอะๆเลย แม่ค้าเจ้ามือมาเอง <laughs> นี่ค่ะ น้องกายบอก ไม่เอาน้ำตาล ยอมใส่พริกป่น โอเคค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ ขออนุญาตกินมื้อเที่ยงก่อน มื้อกลางวันก่อน สวัสดีค่ะ